อ่ะสวัสดีครับพบกับผมช่างบิ๊กเช่นเคย วันนี้พามาชมกับ หนึ่ง เจ ครับ ตัวนี้ก็เป็น หนึ่ง เจ โบ ครับ คันนี้มาด้วยปัญหาน้ำหายครับ ของรถเติมน้ำเปล่านะครับ ปัญหาโลกแตกทุกคันเลย เติมน้ำเปล่า คันนี้ก็เบื้องต้นน้ำหายแล้วก็มีสนิมในระบบนะครับ ก็อันนี้ก็คือตาน้ำที่เราเปลี่ยนแล้วนี่ครับ รถยนต์ทุกรุ่นนะครับ ทุกยี่ห้อเลยครับ บอกเลย มันจะมีไอ้ตัวเนี้ยอยู่ข้างเครื่องนะนี่ครับเขาเรียกว่าตาน้ำนะครับ ตัวนี้ตาน้ำคืออะไรคือตัวนี้ครับ ตาน้ำคือตัวนี้จะเป็น เป็นเหล็กตัวนี้ครับ ตอกอุดไว้ครับ นี่ฮะอันนี้คือด้านหลังครับ เป็นสนิมค่อนข้างที่จะเยอะครับ สนิมกินเรียบร้อย ตัวนี้ทะลุไปแล้ว ตัวนี้ก็คือเราเจาะออก นี่ ตัวนี้ก็ทะลุเหมือนกัน ปัญหาคือเติมน้ำเปล่าแล้วทำให้ตัวนี้เกิดสนิมนี่ครับ ก็คือตาน้ำต่างๆของเครื่องยนต์เนี่ยครับ ทั้งหมดรอบเครื่องฝั่งนี้ด้วยนะครับ มันเป็นสนิมนะครับ พอมันเป็นสนิมมันผุมากๆครับ คือมันมันสอดครับพอมันสอดแล้วก็น้ำหัวป่ะนี่ประเด็นคือต้องยกเครื่องออกมา มาทำมาเปลี่ยนนะครับทำไมต้องให้เติมน้ำยาหม้อน้ำกัน เพราะไอ้ตัวนี้แหละครับ คือมันผุนะครับ ระบบต่างๆ วาล์วนงวาล์วน้ำคอทงคอท่อผุหมดนะครับ อันนี้ดูคอท่อน้ำ อันนี้ก็น้ำเปล่าเหมือนกันเช่นเคยนะครับ ก็ยังพอล้างใช้ได้ครับตัวนี้ เดี๋ยวทากาวดีๆทำความสะอาดหน่อยนะครับ ก็ฝากไว้ครับสำหรับเครื่องยนต์ที่เติมน้ำเปล่านะครับ ไม่แนะนำครับผมไม่แนะนำไม่แนะนำยานะครับ น้ำยาหม้อน้ำถังหนึ่งไม่กี่ตังค์นะครับพี่ว่าเอาหยิบถังน้ำยาน้ำมาให้นู่นนู่นถังขาวนู่นฝั่งนู้นอ่าน้ำยาหม้อน้ำมาเอามาถังหนึ่งโอเค เดินอ้อมมาฝั่งนี้ให้ป๊าช่วงนี้ก็ผู้ช่วยครับปิดเทอมนี่ออกมาทำงานช่วย ที่ร้านของเราก็จะใช้เป็นตัวนี้ แล้วแต่ใครชอบยี่ห้อไหนนะครับ มันก็จะมี Toyota Isuzu ไอซินนะครับ ก็เบิกใช้ได้ทุกยี่ห้อครับ แต่ว่าของเราคือใช้เป็นตัวนี้เป็นของ Honda นะครับ นี่ฮะ น้ำยาหม้อน้ำห้ามเติมน้ำเปล่านะครับอ้าวใครอ่านไม่ทันแคปไว้ครับ นี่ แล้วก็ไปซื้อมาเติมดูนะครับ ถ่ายของเก่าออกให้หมดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น นี่เดี๋ยวเจาะให้ดูเลยครับ ถังใหม่เลยนี่ ตัวนี้จะเป็นน้ำยาหม้อน้ำนะครับ เดี๋ยว มีกระป๋อง น้ำยามันจะเป็นคล้ายๆน้ำมันนะครับ มันจะไม่ทำให้เกิดอุปกรณ์ต่างๆของเสื้อสูบพวกนี้เป็นสนิมนะครับ Honda นี่ อันนี้ผมใช้เป็นของ Honda นะครับ แล้วก็บางคนก็เอาเป็นของ Isuzu Aisin ได้หมด แล้วแต่ยี่ห้อลูกค้าที่ต้องการนะครับ อยู่ที่ว่าใครต้อง แต่ว่าก็คือห้ามเติมน้ำเปล่านะครับ ก็คือพวกนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ปัญหาโลกแตกเอามาให้ดูอีกหนึ่งกรณีครับผมสำหรับรถตาน้ำผุนะครับ เพราะเติมน้ำเปล่านะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ
Hey. New.
มันจะพุ่งมันจะพุ่ง มันจะปลิวหนี จับไม่ได้
ทำไมอ่ะ
จับทำไม
เนี่ยมันโกงเนี่ย
ไม่เป็นไร
เป็นไหนบ่ะ